ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมนะคะ มาดูเรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ ไก่ทองปรับชาละวัน พระเทวฤาษี พระรามแผงสอง พระราหู พระพิรุณ พระอินทร์ หนุมานกับนางเบญจกาย เรื่องของการงานเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มันไม่สามารถที่จะไว้วางใจใครในที่ทำงานได้เลย เขาสามารถที่จะแทงข้างหลังหรือว่าให้ร้ายคุณได้ตลอดเวลา คุณเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดแล้วมันก็เบื่อ มองว่าในช่วงปลายปีเนี่ยหากว่าคุณได้เงินก้อนโตเป็นที่พึงพอใจแล้ว เป็นโบนัสหรืออะไรก็ดีเนี่ย ช่วงปลายปีเนี่ยคุณตั้งเป้าไว้แล้วว่าฉันจะออกจากงานแล้วนะ ไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรแบบเนี้ย ขอให้ดิฉันได้มีความสุขอยู่กับตัวเองบ้าง สำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบริวาร บริวารอาจจะโกงเงินแฮกเงินนะคะ มีข้อมูลซ่อนเร้นทำให้บางอย่างคุณต้องมาคอยแก้ไขงานงอกต้องระวังให้ดี มองว่าในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลเนี่ยยังเป็นเดือนที่หนักและเหนื่อยอยู่ มีเรื่องเข้ามาอยู่ตลอดเวลา อาจจะรามไปถึงในช่วงปลายปีเลยการเงิน บอกว่ามันยังเป็นปีที่คุณยังวุ่นวาย จัดการทั้งเรื่องงานและเรื่องคนอยู่ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลานะ การเงินมันยังมีอะไรที่เข้ามาอย่างเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้เงินด้วยความรอบคอบ มีเกณฑ์ว่าหากจัดการไม่ดีแล้ว เงินจะเข้ามาอย่างไวและออกอย่างไวด้วยเช่นกัน อย่าโอนไวโอนเร็วซื้อของดูออนไลน์แล้วปุ๊บแล้วมันถูกใจปั๊บหากว่ามีมูลค่าสูงด้วยแล้วมันก็จะทำให้คุณกระทบกับเงินในกระเป๋า วางแผนในเรื่องของการเงินให้รอบคอบ ยังมีเกณฑ์ว่าเงินของคุณจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เยอะมากแต่เข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสาย เรื่องโชคลาภค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพธิดาแมงป่อง พระอรุณเทพบุตรกุมารทองนะหากว่าคุณไม่เสียเหงื่อไม่ออกแรงถึงจะได้รับเงินไม่ได้เด่นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภหรือลาภลอยมากนักใครที่มีเกณฑ์ว่าอยากจะลองเสี่ยงโชคลองอะไรเกี่ยวกับเลขที่เปลี่ยนรถยนต์อาจจะขอพรจากกุมารขออวยพรให้คุณได้มากรุบกริบกรุบกริบสมใจปรารถนา เลขที่เด่นคือ ห้า เจ็ด สี่และ หนึ่ง สอง เจ็ด ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พานบุญจับนางโนรา พระนางสุพรรณมัจฉา ท้าววิรุณหก ช่วงเวลาของการติดห่วง ติดบ่วงของความรักนะ อยากจะกลับมาดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลจากคนรัก เพราะด้วยภาระหนี้สินคุณมีอยู่ มันทำให้คุณเนี่ยยังสร้างตัวสร้างตนยังไม่ได้ ทำหน้าที่การงานหลากหลายอยู่ เพื่อจะทำยังไงก็ได้เนี่ยสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนเป็นเสาหลักในการดูแลคนที่บ้านได้ คุณเนี่ยอยากจะมาอยู่ใกล้คนรักอยากดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ การดูแลกันเนี่ยมันมีหลากหลายอย่าง จะใช้วิธีในการสื่อสาร เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ช่วยเราได้เยอะ มันมีเกณฑ์ดีในช่วงอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าจะได้ได้ดูแล คุณรักของคุณนะได้ดีขึ้นนะคะได้ใกล้ชิดขึ้นได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นสุขภาพค่ะมาดูไพ่กันเลยพระวิษณุกรรมพระแม่ลักษมีนางสีดาโดยรวมของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาสุขภาพที่มันร้ายแรงมากระมัดระวังอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยจากอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในที่ทำงานคุณมักจะมีความกังวลการคิดแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินด้วยตัวคุณเองนั่งคิดไม่มีเพื่อนคู่คิดจะทำให้คุณเนี่ยมีภาวะความตึงเครียดคุณคิดเรื่องของการงานและการเงินเนี่ยอยู่ตลอดเวลาหากิจกรรมอะไรที่มันผ่อนคลายเติมความสุขให้กับตัวคุณเองบ้างซื้อของเพียงเล็กน้อยให้มันรู้สึกชุ่มชื่นใจงานเหนื่อยแล้วก็ได้ใช้เงินบ้างเพลงที่ชอบหาของกินอร่อยๆที่คุณชอบมันสนองความต้องการของคุณรู้สึกว่าเราทำงานไม่ใช่เพื่อคนอื่นอย่างเดียวนะคะเพื่อมอบความสุขให้กับตัวเองด้วยนะคะ
เรื่องสุข ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี